สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนานะคะ อาสาสมัครพัฒนาสังคม วันนี้ สมาชิกในชุมชนหมู่บ้าน มีผู้นอนเสียชีวิตที่บ้านตอนตีสองเพราะเขาเป็นโรคเบาหวานและเป็นผู้สูงอายุอายุแปดสิบเก้านะคะก็นอนเสียชีวิตที่บ้าน แล้ว น้องสาวเขาก็โทรมาแจ้งขอความช่วยเหลือ วันนี้ก็เลยมาวิ่งเต้นที่วัดเพื่อจะจองศาลา จองเมรุเผาศพ แล้วก็แนะนำในการจัดพิธีศพ สั่งโลงสั่งดอกไม้ในราคาส่งให้กับผู้เสียชีวิต นะคะอ่าก็เอาศพมาที่วัดแล้วนะคะนี่อยู่ข้างใน นะคะวันนี้ก็ได้ทำหน้าที่ของจิตอาสาอีกหนึ่ง อีกหนึ่งงานนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเราได้ทำงานเรื่องจิตอาสาในการช่วยเหลือสังคม ถ้าบ้านไหนมีผู้ป่วยผู้เสียชีวิตเขาก็จะขอความช่วยเหลือมาตัวดิฉันเองก็ยินดีนะคะยินดีที่จะช่วยเหลือ และรับใช้พี่น้องประชาชนบ้านใกล้เรือนเคียงหรือใครที่อยู่ในนอกเขตพระโขนงแล้วก็ยินดีและเต็มใจที่จะช่วยขอให้บอกว่ามีผู้ป่วยมีผู้ยากไร้ แล้วก็มีคนที่อาการหนักใกล้จะเสียชีวิตขอความช่วยเหลือถ้ายากไร้ไม่มีเงินซื้อโลง เราก็จะคุยกันเบื้องต้นอยู่ว่าเราจะมีการขอฟรีได้ นะคะเพราะว่ามีเพื่อนที่เขาจำหน่ายโลง ถ้าผู้ยากไร้ไม่มีจริงๆเราก็จะขอโลงที่เขาบริจาคมาให้กับผู้เสียชีวิตส่วนเรื่องรับ บางครั้งเพื่อนเขาก็อาจจะช่วยรับส่งศพไปวัดให้ฟรีๆไม่ได้คิดมูลค่าอะไร นะคะดิฉันก็จะช่วย งานศพงานนี้จนกว่าจะเสร็จสิ้นก็คือสวดสามคืน เผาวันเสาร์ แล้ววันอาทิตย์ตอนเช้าจะพาญาติญาติเขามาเก็บกระดูกแล้วก็พาไปลอยอังคารที่ท่าน้ำบางนา นะคะก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่เราได้ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือพี่น้อง ชาวชุมชน นะคะที่ขอความช่วยเหลือมาเราก็ยินดีที่จะช่วย จะมองเห็นไหมคะเราจะไม่โฟกัสใกล้ๆนะคะ เราจะไม่โฟกัสใกล้ๆให้เห็น ชัดเจนนะคะ มันจะดูไม่ไม่ดีไม่เรียบร้อย เราก็ อาจจะขอให้ท่านผู้ชมรับทราบเอาไว้ว่าเออในด้านของจิตอาสา เราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือในงานจิตอาสาทุกๆด้าน วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ